ปัจจุบันสถานที่จอดรถจักรยานยนต์ของมหาวิทยาลัยพะเยา มีพื้นที่กว้างขวางพอสำหรับนิสิต แต่ก็เกิดปัญหาผลกระทบสำหรับนิสิตที่ใช้รถจักรยานยนต์ โดยเกรงว่าผู้รับผิดชอบจะรักษาความปลอดภัยไม่ทั่วถึง
คิดว่าไม่ปลอดภัยค่ะ ขนาดแค่ให้บัตรรถก็
รถก็หายได้
รถก็หายได้
มันก็มีค่ะแต่รู้สึกว่ามันมีไม่มากมันมีน้อยเพราะว่ารถก็มาจอดจอดจอดก็จอดทุกคันจอดรวมกันน่ะค่ะแต่ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งเราลืมกุญแจไว้อย่างเงี้ยแล้วอีกคันหนึ่งเขาแจกเนี่ยบัตรอย่างงี้มาให้อะถ้าเกิดว่ามีคนมาขับของเราแล้วก็ใช้บัตรนี้ออกไปเนี่ย รถเราก็หายไปเลย ถ้าเกิดว่า ยังไงอะมียามรักษาความปลอดภัยก็จริงแต่ก็รู้สึกว่ามีน้อยมีก็มีแค่ข้างนอก เราขับรถออกไปยื่นบัตรให้เขาอย่างเงี้ยเขาก็รับแค่บัตรรถออกไป แล้วก็ ถ้าเกิดว่า ยังไงมันหายไปเลยอะจะทำยังไงอะ
ซึ่งมาตรการการรักษาความปลอดภัย ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบได้พูดถึงการรักษาความปลอดภัย
แบบเดินตรวจประมาณทุกชั่วโมง2 ชั่วโมง เดินตรวจว่านิสิตนี่ลืมกุญแจลืมของไว้ที่รถหรือเปล่าอะไร
แล้วถ้าเกิดกรณีมีรถหายนะคะจะมีคนรับผิดชอบไหมคะทางมอหรือทางไหนรับผิดชอบนะคะ
ก็รถหาย ก็เป็นทางเจ้าหน้าที่รปภ
ที่รับผิดชอบ
รับผิดชอบ คือมีการตรวจ ทุกต้นชั่วโมงอย่างนี้ ดูกุญแจรถบ้างถ้าเกิดนิสิตลืมกุญแจรถก็ต้องเอาลงมาข้างล่าง แล้วให้นิสิตมาติดต่อ ทำเอกสาร
อ๋อแล้วถ้าอย่างรถถ้านิสิตบางคนเนี่ยลืมบัตรที่จอดรถ เวลาจะออกเวลาจะกลับออกจากมอนะคะถ้าลืมนี่จะต้อง
ลืมบัตรก็ต้องเหมือนกันครับต้องเป็นเอาบัตรนิสิตวางแล้วก็ทำเอกสารอะไรมา ยื่นขอรถออกครับ
ทั้งนี้ทางการรักษาความปลอดภัยได้ชี้แจงถึงการดูแลรถจักรยานยนต์ของมหาวิทยาลัยพะเยาอย่างทั่วถึง กฤษฎาพร เวียงศรี สำนักงานข่าว MC News รายงาน